สวัสดีค่ะช่องยายมัย Official นะคะ ไม่ได้บอนเฮา
ตาแล้วแม่
<laughs> ทาทาทาอย่างเดียว อันใดข้อมูลจากเพิ่นล่ะค่ะ ว่าเป็นงานกฐิน ก็คือเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาแต่ว่า เฮาก็มาเก็บบัตรเข้าวัดค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮารอเคลียร์ให้ มาตัดต้นไม้ออกค่ะพี่น้องต้นไม้มันได้นี่
บัตรเท่าใดยาย
ฮะ
บัตรเท่าใด
บัตรละร้อย
บัตรละร้อย
แม่นบัตรละร้อยว่าซั่นเอาเข้าวัดว่าซั่น
บัตรละหนึ่งร้อยบาท
อืมบัตรละหนึ่งร้อยมาแล้วแผนกตัดต้นไม้ นี่บ่ลูกแผนกตัดต้นไม้ นี่เด้เลื่อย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 นี่แล้วมันจวดเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทำการเลื่อยนี่เด้อลูกเด้องานนี่เด้อ งานนี่เป็นอันดับแรกนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
นี่นี่นี่
นี่งานนี่เป็นอันดับแรกเลยนี่ นี่ก็นี่พี่
บัดนี้เขาจะไปถิ่มใส่บัดนี้
เอาเอากองกองไปก่อนก็ได้
บัดนี้เขาจะไปถิ่มใส่บัดนี้
เอาเอากองไปก่อนก็ได้มั้งพี่
ต้นไหนเราคล้องนั่น
เอาเอาแม่ เอานี่แม่ นั่นจวดจวดแล้วพี่น้อง จวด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 แล้วฟังแต่เสียงเบิ้ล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 ก็อันนี้แล้วมีเท่าไหร่ขาด
เขาออดออกมาทีครับเขาสิตัดต้นไม้
มา ทำการตัดต้นไม้ค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขาเจออุปสรรคก็คือต้นไม้ ถ้าถอยออกก็แห้งยากพี่น้องสี่ขั้นมาตันจุลูกันล่ะ ตัดออกสนามกว้างดีค่ะพี่น้องสนามโรงเรียน แต่ว่าประตูเขามันจะค่อนข้างจะแคบไงพี่น้องรถเฮาทั้งสูงทั้งยาว นั่นย่างจวดเลยพี่น้องเอ้ยตัดได้หอดต้นไม้คุณ อืม ประตูน่ะไม่เข้ายากพี่น้องจังหวะนี้มาเข้าประตูนี่ ขนาดนี้ขนาดมากว้างแล้วก็ยังเข้ายากได้พี่ยังจะโยกสองเทื่อสามเทื่อพุ่น เออเขาจึงเอาขนไปเอาเนาะ ตอนนี้เจอปัญหาเจออุปสรรค ในการเดินทางที่ยังบ่ฮอดเป้าหมาย ก็ต้องทำการกำจัดอุปสรรคพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นก็ดีดีเด้พี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นงานกฐินมีเจ้าภาพเจ้าภาพเป็นจ้างมาแล้วแต่เพิ่นก็จะมา เก็บบัตรพี่น้องบัตรละร้อย เพื่อเอาเงินเข้าวัดค่ะพี่น้อง ร่มรื่นดีค่ะพี่น้องโรงเรียนเพิ่น ร่มรื่น มื้อนี้สมพ่อเพิ่นว่าเงียบปานปีศาจแต่ว่ามาถึงนั่นก็นี่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยคึกคักอยู่เด้รถพ่อค้าแม่ขายก็หลายอยู่ เอฟ ซี ก็มา จอบหมอลำอยู่เด้พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาเบิ่งหมอลำมาจอบเบิ่งหมอลำมามาฮอดหรือยัง คือกันพี่น้องเอ้ย สนามกว้างขวางดี ลูกๆก็พากันลงมา ลูกๆก็พากันลงจากรถบางส่วนล่ะมาหาที่หลับที่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่เพิ่นมีอั่น เลื่อยไฟฟ้า มาแล้ว ผูกเปผูกหยังนอนน่ะล่ะพี่น้องเอ้ย ผูกนอน พักผ่อนล่ะพี่น้อง สนามก็น่าจะ หันหน้าไปทางพู้นล่ะพี่น้อง คึกคื้นอยู่เดะล่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดว่าเงียบอิ่มมิดอิ่มซิมว่าซั้น พากันคึกคื้นอยู่เดะพี่น้อง เป็นตาม่วนตาซื่นเป็นตาคนหลายอยู่มื้อแลงนี่ <laughs> สนามเราพี่น้องกว้าง กว้าง รถพ่อค้าแม่ขายก็มาแล้วพี่น้องมาจับมาจองที่ค้าขายมื้อแลง ต้นยางใหญ่ มายากนำต้นบักม่วงนี่ล่ะกับต้นบักขามนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยไทบ้านมาสนั่นเลยพี่น้องพู้นน่ะ ไทบ้านมามาซอยตัดล่ะพี่น้อง แม่นดีคัก พู้นน่ะลมลมพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะเบิ่งลม เทิงลมเทิงไง เข้าหน้าหนาวเต็มรูปแบบล่ะพี่น้อง อ้าวหน้าหนาวเรียบร้อยแล้ว ค่ะไปขายก็มาจับจองที่นอนที่รับ พักผ่อนพี่น้อง ยายมัยรายงานสถานที่ให้ เอฟ ซี รับชมค่ะพี่น้อง ก็เหลืออยู่สองสามงานนี่แหละอุปสรรคเข้าพี่น้อง เดี๋ยวตัดออกก็ได้ รถก็จะได้ผ่านเข้ามา พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันดีคักไทบ้านนี่พี่น้องเอ้ยว่าแต่ให้ เฮ็ดหยังเพิ่นก็ฟ้าวมาดำเนินการให้ ว่าเราเจออุปสรรคอิหยังพี่น้อง บางบ้านนี่เข้าไปนี่โอ้ย ให้ตัดต้นไม้ให้แหน่ครับก็บ่บ่มีไผมาหัวซาเรานะพี่น้อง อันนี้เพิ่นดีคักพู้นน่ะ เต็มรถอาญะมามีแต่ พู้นน่ะพี่น้อง เพิ่นมาเคลียร์พื้นที่ให้ <laughs> ร่วมแรงร่วมใจกันดีคัก สรุปแล้วเพิ่นเอาจั่งใดกัน <laughs> ตัดแล้วเนาะ อืม แฮ่งยากอือแคบภาวะเสี่ยงต่อการแหะแรงเด้อ ขนาดนี้ก็ยังเข้ามายาก เอาพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะถ้ามีหยัง เอ่อเหตุการณ์เพิ่มเติมเดี๋ยวได้ยายมัยรายงานเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ